สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อสง่าศักดิ์พันจันทร์ครับ
คุณพ่อมาจากไหนคะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่เขตบางบอนครับ
อยู่บางบอน
ครับ
อ๋อ อยู่กรุงเทพนี่เอง
ใกล้ๆกันเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ พุทธสถานคลายทุกข์
รู้จักจาก YouTube เมื่อประมาณ ปลายปี 65 นะครับ ก็
โอเค
เด้งไปเด้งมา 3-4 รอบนะครับ ก็เลยได้ดู แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆนะ จนได้เดือนเมษาปี 66 ก็เลยได้มาปฏิบัติธรรมช่วง
โอ้
สงกรานต์ 5-6 วัน
ปีกว่า ปีหนึ่งเลยเหรอคะถึงได้มา หลังจากที่เห็นคลิปครั้งแรก
ประมาณสัก4 เดือน
เอา4 เดือนมันปลายปีค่ะ
หาทางมา กำลังศึกษาเส้นทางมา
ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้ เวลาสงกรานต์ก็เลยได้มา
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมที่นี่
แล้วตอนที่คุณพ่อมาครั้งแรกนี่มีความทุกข์อะไรคะ
ก็ไม่มีอะไรนะก็อยากมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ปกตินะครับก็ยังไม่มีอะไรจะมาสื่อมาอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ครั้งที่สองก็ปลายปีเดือนธันวาที่ผ่านมา อันนี้ก็ลางานมาปฏิบัติ
อ๋อ ครั้งที่สองนี่มากี่วันคะ
มา7 วันครับ
7 วัน เคยแล้วครั้งไหนยาวสุด
ครั้งเป็นครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่3
ครั้งกี่วันคะ
อันนี้รับสัจจะปู่เวนนะครับ ก็คือให้บวช30 วันนะครับ
ค่ะ
ก็ สาเหตุก็คือว่า มีอาการปวดหัวมาก
ค่ะ
ปู่ท่านเห็น มันมีไฟลุกบนหัวแล้วท่านก็ถามว่า เจ้าปวดหัวมากมันจะระเบิดใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าใช่มันเป็นมานานแล้วแต่ที่ท่านทักมานี่คือผมไม่ได้ถามนะ
ค่ะ
ท่านทักมาเอง ผมก็เลยว่ามันตรงมาก ก็ ท่านก็เลยถามว่า เจ้าเคยไปตีหัวใครมาไหม ผมก็ไม่เคยเกเรอะไรนะไม่เคยตีใคร
อืม ชาตินี้ไม่มี
ไม่มีก็คิดในใจว่าถ้ามีก็คงจะเป็น สมัยเด็กๆตอนอายุ12 13เพราะว่าเป็นลูกชาวนา
ค่ะ
ก็คือทำไร่ทำนายุคนั้นมันก็ อยู่ชนบทมากๆมันก็ไม่มีรถไถมันมี ไถวัวควายไหม
ค่ะค่ะ
นั่นแหละไปไถพอผม ไปเพิ่งหัดเรียนไถเงี้ย
อืม
ควายก็เป็นควายแม่ควายแก่เงี้ย แล้วผมก็เป็นเด็กเงี้ย พอไปไถมันก็เดินหนีมันไม่เชื่อฟัง
อ๋อก็ตีหรือตีหัวมัน
ก็โมโห จัด ร้องไห้ก็ไปผูกมันไว้กับต้นไม้ก็ตีหัวมันเลยเอาไม้ตีจำได้งั้นแหละก็เดาๆเอานะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
เออ
ทีนี้ปู่ก็เลยบอกว่า เจ้าจะบวชให้เขาได้ไหม30 วัน ก็ยังไม่แน่ใจก็เลยให้ปู่ช่วยเคลียร์เรื่องลางานได้ถ้าลาได้ก็จะมาบวช รับปากปู่ พอทีนี้ กลับไปบ้านประมาณสัก2 วันอาการก็ดีขึ้นมาเลย จนถึงวันที่20 21 22เนี่ย ก็เลยจะได้หาทางมาจะมาปฏิบัติแน่แล้ว ภายในเดือนนี้ที่ปู่บอกเท่านั้นห้ามเป็นเดือนอื่นไม่เอา
ค่ะ
ก็เลย ตัดใจลางาน ถ้าเขาไม่ให้ลาก็คือขาดงานหรือว่าออกงาน
ค่ะ
ตัดใจมาเลย ทีนี้บังเอิญเขาอนุมัติผ่านให้ก็เลยได้มาบวชปฏิบัติที่นี่
แล้ววันนี้ก็ครบแล้ว30
แต่
วันเหรอคะ
พวก30 วัน
แล้วเป็นยังไงคะอาการปวดหัวดีขึ้นไหมคะ
ก็ ในวันนี้อาการก็คือเหลือประมาณสัก 20% แต่ เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนี่อาการหนักมาก
อืม
ทั้งแบบว่า มันเหนื่อยมันโหยพอดีออกไปข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
ไปทำความสะอาดวัดวารามเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเหนื่อยจากอะไรโหยเพราะอะไร แล้วก็ปวดหัวมา แบบเหมือนจะเอาไม่อยู่อ่ะเหมือนคล้ายๆจะเป็นลมเหมือนจะบอกไม่ถูก หรือว่าจากอาการที่เราเป็นไข้
ค่ะ
พอดีไป ที่แม่พาไปนั่งสมาธิ ในโบสถ์ <coughs> ก็เลยนึกได้ว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรเราสักอย่าง ที่เข้ามาแสดง ให้เราเห็นเนี้ย
อืม
ก็เลยได้นั่งแผ่เมตตาให้เขามันก็ลดละลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆ เหลือประมาณ 30% อะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มเบาขึ้นเบาขึ้น ก็นั่นแหละก็เลยได้นั่งสมาธิแล้วรู้สึก ดีขึ้นมาบ้าง
อืม
ก็มาวันนี้ตื่นเช้ามาวันนี้ก็หายโล่งไปเลย
อืม
หายทั้งปวดหัวที่เป็นไข้ก็เหมือนจะหายไปเลยเหลือนิดเดียว แต่ตอนนี้ก็ มีอยู่หน่อยๆประมาณ
เราเข้าพบหลวง
10-20%
อ๋อเหมือนตอนนี้เราเข้าพบปู่อีกแล้วคะ
ประมาณนี้ ครับ
ไปรายงานผล
ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้อยู่30 วันแล้วก็ จากที่เราปฏิบัติกำลังจะรู้เรื่องแล้วก็ได้กลับแต่นี่อยู่ยาวมันก็ต่อเนื่องก็ได้รู้
ค่ะ อืม
วิธีการปฏิบัติยังไงให้มัน มี สมาธิ พ่อแม่เขาช่วยแนะนำ แม่วันอะไรด้วยครับแล้วก็ฟ
แล้ว ก่อันที่จะมาที่นี่เคยไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมาก่อนไหมคะ
งธรรม ไม่ เคยไปวัดอัมพวันอยู่ คือไป3 วันปฏิบัติได้วันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ช่วงนั้นก็คือเป็นวันหยุดงานก็ครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วครั้งที่สองก็คือมาที่นี่
มาที่นี่คือที่ปฏิบัติยาวๆครั้งแรกในชีวิตก็คือที่มาที่นี่ใช่ไหมคะ
ที่นี่เลย เพราะว่าอยู่ใกล้สะดวก มาได้ง่าย
แล้ว1 เดือนที่มาอยู่ที่นี่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไหมคะ ในด้านจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ มันก็เริ่มจะดีขึ้นเริ่มรับรู้ว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่มันเป็นยังไง
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ก็
ปล่อยวางได้มากขึ้นไหม
ดีขึ้นได้ธรรมะ จากหลวงพ่อ
ค่ะ
ก็ฟังท่านเทศน์แล้วก็ประทับใจเหมือนได้อ่านหนังสือ
ค่ะ
ทุกตัว จากหนังสือ คือ ตอนท่านเทศน์นี่ ตั้งใจไว้ว่าจะ พยายามไม่ง่วงไม่หลับเนี่ย เอายาหมองมาทาก็มี
พยายามมองนะคะ
ใช้พนมมืออย่างเงี้ยตลอด
ค่ะ
ถ้ามันจะหลับมันก็ต้องตกมาแล้วก็ตื่นเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันก็มีบ้าง
กลัวจะพลาดบางช็อตใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือตั้งใจฟัง ก็คือเข้าใจทุกคำที่ หลวงพ่อท่านเทศน์เพราะว่ามันเหมือนที่เราได้อ่านหนังสือทุกตัวเลย ประมาณนั้นเลยคำเทศนาของหลวงพ่อ ชอบมากครับ
ท่านเทศเหมือนจะฟังเข้าใจง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณามันก็จะเป็นธรรมที่ลึก
เข้าใจง่าย ใช่ใช่ คือมันเหมือนเข้าไปในตัวหนังสือน่ะ
ใช่
ผมฟังแบบนั้นเลยนะ แต่บางทีก็น้ำตาไหลเหมือนกันนะ
ค่ะ
บางวันน้ำตาไหลเหมือนกัน มันมาโดยอัตโนมัติ
หลายๆคนบอกว่าหลวงพ่อเทศแต่ละวันนี้จะไม่ซ้ำกัน แล้วก็จะมา เทศโดนใจแต่ละคนแต่ละคนนะพ่อรู้สึกไหม
อ๋อรู้สึกเหมือนกันก็วันที่น้ำตาไหลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ มันมีบ่อยเหมือนกันครับ
ค่ะเหมือนบางทีเรามีคำถามหรือมีปัญหาอะไร
ที่ว่า
เราไม่ได้ไปเรียนถามท่านแต่พอตอนเช้าท่านเทศเนี่ยมันจะเหมือน
มี
ตอบคำถามนี้นะ
ใช่ใช่ที่เราคิดอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าคนอื่นไปถามแทนเราไว้
ค่ะ
แล้วท่านมาตอบเนี่ย ประมาณนั้นน่ะเหมือนฝากคำถามไว้
ค่ะ
แล้วท่านมาตอบ
แล้วการปฏิบัติธรรมของพ่อนี่แค่จะเอา แก้กรรมให้ผ่านไปโดยให้ชีวิตมีความปกติสุขหรือว่าจะแค่ความสงบของจิตใจ หรือว่าอยากจะต่อยอดไปถึงมรรคผลนิพพานคะ
ใจก็ตามที่หลวงพ่อเทศนะครับถ้า มีโอกาส ก็ทำคือทำไปเรื่อยๆคือออกจากไปที่นี่ก็ต้องทำนะครับ
ทำไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ
มันเป็นติดเป็น หลังจากที่มาปฏิบัติที่นี่แล้วนะครับก็คือกลับไปที่พัก มันต้องทำนะครับ
ค่ะแล้วกลับไปบ้านจะเอาไปต่อยอดไหมคะ
มันไม่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างมันจะแบบ ไม่มีพลังไงไม่รู้
มันเคยชินแล้วเนาะ
มันเคยชินแล้วมันต้องทำ อาจจะเวลาไม่มากนิดๆหน่อยๆ10-20 นาทีเงี้ย แต่ถ้าเวลาไหนสะดวกเราก็จัดยาวได้เงี้ย ประมาณนั้นครับ
ก็วันนี้คุณพ่อจะลาศีลแล้วจะกลับบ้านแล้ว ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
มีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมพวกเราใหม่นะคะ
ครับครับ
ขอให้พ่อเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ
ครับสาธุสาธุ
สาธุค่ะ